สวัสดีครับ วันนี้ผมจะให้ดูผลงานชิ้นล่าสุดจากทาง Gazzy 4x4 นะครับ เป็น Toyota Revo ติดตั้งชุด Wide Body จากทาง RAD นะครับ ชุด Wide Body ชุดนี้เนี่ย ตอนนี้เราติดตั้งอยู่ใน Revo ตอนเดียว จะมีสัดส่วนขยายแก้มด้านข้างเพิ่มขึ้นมานะครับ ชิ้นส่วนที่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับชุด Wide Body ชุดนี้คือมีฝากระโปรงหน้ามีแก้มซ้ายขวานะครับมีกระจังหน้า ส่วนกันชนจะเป็นกันชนเหล็กมาให้เลยนะครับสำหรับชุด Wide Body ชุดนี้ ด้วยว่าชุด Wide Body ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ทาง RAD เขาผลิตมาสำหรับรถตอนเดียวเนี่ยยังขาดชิ้นส่วนคือชุด Wide Body หลังนะฮะก็ต้องรอว่าทาง RAD เขาจะทำเสร็จเมื่อไหร่ แต่วันนี้เราทำด้านหน้าไปก่อนนะครับใส่ชุด Wide Body แล้วนะครับคันนี้มีการทำช่วงล่างด้วยเพราะว่าเรายกขึ้นมา 2.5 นิ้วนะครับ ใส่ล้อยางขนาด 305 55 20 แม็กจะเป็นแม็กขอบ 20 ET -44 ซึ่งจะเห็นว่ามันจะพอดีกับตัวซุ้มล้อเลยนะครับ ช่วงล่างไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับ 2.5 นิ้ว คันนี้ใช้เป็นช่วงล่างจาก Iron Man นะครับ เป็นโช้ค Ironman Foam Cell Pro สปริง Iron Man นะครับ แล้วก็จะมีปีกนก Iron Man แล้วก็มีการ drop เพลาขับหน้าลงจากค่ายซันนะครับ ส่วนด้านหลังยกขึ้นโดยการใช้แหนบ a d a l i f จาก Iron Man นะครับ แล้วก็เป็นโช้คอัพจาก Iron Man เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกยังขาด Wide Body หลังนิดนึงนะครับ สนใจอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ หลากหลายแนวจาก Gazzy 4x4 ของเราหรือบริษัท Gazzy 4 Wheel Drive สอบถามเข้ามาได้ตลอดนะครับ มีรถออฟโรดมีรถ 4 Wheel หรือมีรถขับ 2 ยกสูงต้องการแต่งประมาณไหนเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ